ผสมดินนะครับวันนี้ ผสมดินทำถาดจิ้มด่างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีหินภูเขาไฟที่ใส่ไปแล้ว นะครับแล้วก็ทรายนะใส่ไปนิดหน่อย ประมาณ ครึ่งถังได้ อันนี้จะเป็นดินถุงธรรมดานะครับถุงละ20 บาทใส่ไปเลยนะครับ3ถุง ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรานำดินเก่าที่ใช้แล้วนะครับ นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ จะช่วยประหยัดนะครับ บางคนก็อาจจะทิ้งเลยก็ได้นะครับแต่ผม เอามาใช้อีกรอบนึงนะครับ เอามาร่อนๆนะครับแล้วก็ เราจะได้ดินนะครับ อันนี้ก็คือเราใส่ดินไป3ถุงแล้วก็ใส่ดินไปอีกนะครับ ก็ดินจะเยอะหน่อยแต่ว่าไอ้ดินที่ ใช้แล้วมันก็มีวัสดุปลูกเดิมๆอยู่ก็ เหมือนแบบไม่ต้องไปเพิ่มอะไรมากนะครับ เราก็ใส่ไปเรียบร้อย3ถาดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับในขุยมะพร้าวก็จะมีใยมะพร้าวนะครับอันนี้เราจะร่อนเอาแต่ ที่เป็นแบบ ผงๆนะครับ นี่เราก็จะเหลือใยมะพร้าวไว้ข้างในตะกร้านะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผสมดินก็แต่ละที่ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ สวน <laughs> บางทีก็ใส่ แบบนั้นแบบนี้นะครับไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เราก็เก็บไว้นะครับไว้ใช้ รองก้นกระถางได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ ออสโมโกสนะครับ เราก็ใส่ไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเอาไปทำถาดเดี๋ยวเราก็จะใส่เพิ่มอีกทีหลังนะครับบริเวณข้างหน้าถาดนะ นี่เราใส่ไปเล็กน้อยส่วนตากันจีเราก็จะใส่ไปนะครับ นี่ก็จะช่วยกันมดกันเพี้ยกันแมลงมารบกวนได้นะครับ ป้องกันเฉยๆนะครับเป็นยาป้องกัน เหมือนเขาจะออกฤทธิ์เป็นแบบสารที่แบบ น่าจะส่งอะไรสักอย่างแบบส่งสัญญาณไม่ให้พวกแมลงมารบกวนนะครับนี่ก็คือเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ต้อง ใช้จอบคนผสมนะครับเดี๋ยวเราก็ จะคลุกๆนะครับพวกนี้ ให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมีคน ผสมปูนนะครับอดีตมา ผสมให้นะครับ โอเคนะครับธรรมะทำแมงนะครับ แต่ก่อนก็เป็นกรรมกรก่อสร้างมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ตกงานนะครับ เลยมารับจ็อบผสมดินนะครับ กระบะ10 บาทนะครับเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อ เริ่มขึ้นมาดินภูเขาผสมนะ คนผสมดินครับก็เหมือนครอบครัวของงานครับผสมแล้วก็ภูเขาครับต้นไม้ดินหางดินปุ๋ยอะไรนะครับ เรียบร้อยครับแล้วนะครับ ต่อมาก็ ใช้งานได้นะครับนี่ ลองบีบดูนะครับแล้วดินก็จะคายแต่อันนี้ก็ พอได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำถาดให้ชมกันนะครับ
แล้วก็มันจะเชื่อ
นี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับรองก้นนะครับเราก็ใส่ดินที่เราผสมเข้าไปนะครับ ใส่ไปก็เกือบเต็มถาดนะครับสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะยุบลงนะครับยุบตัวลงไป ที่สวนผมก็จะไม่เน้นใส่ดินเยอะนะครับจะไม่เน้นใส่ดินเต็มถาด เน้นแบบใส่ดินแบบน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่น้อยมากนะครับ
น้อย ไม่เอาแล้วมันง่วง
เมื่อเราทำถาดแล้วนะครับเราก็จะขนขึ้นรถนะครับ แล้วก็ ขนถาด ไปปลูกต้นไม้นะครับ ยังโรงข้างหน้านู้นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายในโรงเรือนที่เราจิ้มด่างให้ชมนะครับ เมื่อเราได้ถาดมาแล้วเราจะนำไปแช่น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แหล่งน้ำที่เราใช้แช่นะครับแช่ให้ ถาดชุ่มน้ำจากนั้นเราก็จะมี ที่เจาะรู นี่ เนาะที่เราเคยถ่ายคลิปไปแล้ว เราก็เจาะแล้วเราก็จิ้มลงไปนะครับใช้ด่างจิ้ม ผมให้ดูด่างก่อน ด่างเล็กๆอย่างนี้นะครับเอามาจิ้ม นี่นะครับ จิ้มลงไปก็จะได้ลักษณะนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนาะแล้วเราก็ครอบฝาถาดนะครับอันนี้มีเพื่อนถามมา ว่า ซื้อมาใบละเท่าไหร่ก็ประมาณ50กว่าบาทนะครับ ลังหนึ่งผมซื้อยกลังเนาะมัน 2,590 ครับก็ตกใบละ50กว่าบาทได้50ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด่างที่โตแล้วนะครับ นี่เนาะ ประมาณนี้ เปิดไม่ได้ เนี่ยนะครับ จริงๆหัวจะไม่เท่ากันเพราะว่าความด่าง บางต้นก็เขียวเยอะบางต้นก็เขียวน้อยด่างเยอะด่างน้อยก็จะโตเร็วโตช้าต่างกัน อันนี้แบบโรยหินแล้วนะครับโรยหินแล้ว เดี๋ยวเขาก็กำลังจะโตครับ นี่ มีตรงโน้นอีกนะครับเยอะเลย อาณาจักร Gymnoด่าง นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ด่าง ทำไม่ยากเท่าไหร่ ราคาก็ตอนนี้ก็ถ้าสวยๆก็แพงหน่อยอุ้ย กล้องปิดนะครับ ถ้าไม่สวยก็ถูกหน่อยประมาณนี้นะครับแต่ตลาดก็ยังรับไปเรื่อยๆรับ ตลาดก็ไปได้เรื่อยๆนะครับบางคนเพื่อนๆบางเพื่อนๆบางคนกลัวว่าไปต่อไม่ได้นะครับก็เลยคิดจะเลิกเลี้ยงเลิกทำนะครับ ผมว่าอย่าไปคิดแบบนั้นดีกว่านะครับ เราก็ทำไปสนุกสนานนะครับ อันไหนชอบเราก็จัดไปอันไหนไม่ชอบก็ ไม่ต้องทำนะครับทำที่ชอบ เนี่ยด่างก็ทำไม่ยากนะครับนี่กำลังโตกันเลย โอเคนะ <laughs> วันนี้พา มาชม Gymnoด่างเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันอีกที คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย